นะจะเห็นว่ามันไม่ค่อยจะแยกชั้นนะคะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าทำไมน้ำส้มทั่วไปถึงแยกชั้น บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วผ่าแล้วทำไมถึงต้องเอามาล้าง อันนี้จะเป็นสูตรเหมาะสำหรับช่วงฤดูหนาวนะ เพราะว่าส้มมันจะหวานอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเป็นฤดูอื่นนะคะ ที่ส้มมันจะไม่หวานเท่านี้ เราแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะ แล้ววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำน้ำส้มคั้นสดบรรจุขวดขายกันค่ะ ซึ่งพิเศษมากๆเลยก็คือว่าเคล็ดลับของเรานะคะ จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยทำน้ำส้มคั้นสดได้ โดยที่มันจะไม่มีความขมเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ น้ำส้มของเพื่อนๆนะจะหวานหอมอร่อยอมเปรี้ยวนิดๆและไม่ขมอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าทำยังไง กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ วิธีการล้างส้มนะครับ คือนำส้มมาครับที่เราซื้อมานี่แหละครับ ไปจุ่มในน้ำแล้วก็ขัดครับ ขัดอย่างเบาๆนะครับ แนะนำว่าฟองน้ำนี่ให้เป็นแบบของใหม่เลยนะครับ ที่เราต้องใช้ฟองน้ำขัดนะครับ เพราะว่าบางทีตัวคราบดำๆอย่างเงี้ยครับ มันจะได้ไม่ติดลงไปในผิวส้มเวลาที่เราผ่านะครับ ถ้าเกิดอันไหนไม่ออกเราไม่ต้องฝืนนะครับ ถ้าเกิดมันไม่ออกจริงๆก็โอเคไม่เป็นไรครับ แต่ก็ทำอย่างนี้เพื่อว่าขจัดคราบสกปรกออกให้หมดเลยนะครับ เวลาถูก็ไม่ต้องออกแรงมากนะครับ เดี๋ยวมันจะช้ำไปก่อนเนาะ เนี่ยครับ อย่างเงี้ยคือมันไม่ออกก็คือไม่เป็นไรครับ แต่ก็พยายามทำความสะอาดให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราล้างส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ให้เราเตรียมเบกกิ้งโซดาครับ2ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ผสมน้ำเปล่ากับเบกกิ้งโซดาให้ละลายให้เข้ากันเลยนะครับ
หลังจากที่เบกกิ้งโซดาละลายดีแล้วนะคะ ให้นำส้มที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนำมาแช่ลงในน้ำละลายเบกกิ้งโซดาทิ้งเอาไว้ประมาณ 10 นาที แล้วก็ค่อยนำไปผ่าเพื่อเตรียมจะคั้นต่อไปค่ะ
ปล่อยพักไว้ให้สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราเตรียมน้ำไว้ครับ ตามด้วยน้ำเชื่อมครับ ใส่ลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้ครับ อันนี้คือน้ำเชื่อมนะครับ น้ำเชื่อมที่เราทำเองนะครับ ใส่ลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ คนให้น้ำเชื่อมกับน้ำเปล่าของเราละลายเลยนะครับ
บางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วผ่าแล้วทำไมถึงต้องเอามาล้าง เนื่องจากว่าตอนที่เราผ่ามันจะมีน้ำมันของเปลือกส้มเนี่ยไหลลงมาติดที่ด้านหน้าของส้มด้วย ถ้าเกิดว่าเราผ่าปุ๊บแล้วก็เอาไปคั้นเลยนะ มันก็มีโอกาสที่ส้มมันจะขมได้นะคะ ก็อาจจะไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากขายเป็นเกรดพรีเมียมแบบให้มันได้รสชาติที่เป็นแบบธรรมชาติจริงๆ ไม่มีความขมติดเลย ก็แนะนำว่าให้ทำวิธีนี้ เวลาล้างไม่ต้องแช่ไว้นานนะ สังเกตดูนะคะว่าเราจะจุ่มลงปุ๊บถูๆนิดเดียวเนี่ยแป๊บเดียวนะ แบบลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยไม่ถึง 5 วินาที แล้วก็เอาขึ้นเลย เสร็จแล้วก็ไปพักใส่ในถาดไว้ อันนี้ก็จะเป็นเคล็ดลับที่ไม่เหมือนใครเลยนะคะ ในส่วนของส้มนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรเหมาะสำหรับช่วงฤดูหนาวนะ เพราะว่าส้มมันจะหวานอยู่แล้ว เราก็จะใช้เป็นส้มเขียวหวานอย่างเดียวเลย แต่ว่าถ้าเกิดเป็นฤดูอื่นนะคะ ที่ส้มมันจะไม่หวานเท่านี้ เราแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยเอาส้มพันธุ์สายน้ำผึ้งนะคะ มาผสมครึ่งหนึ่ง หรือถ้าเกิดว่าในฤดูนั้นส้มเขียวหวานมันเปรี้ยวมาก ก็อาจจะลดปริมาณส้มเขียวหวานลง แล้วก็ใช้เป็นส้มสายน้ำผึ้งมากกว่าก็ได้เช่นกันนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราหั่นแล้วก็ล้างให้หมดทั้ง 10 กิโล แล้วค่อยมาดูวิธีการคั้นกันค่ะว่าต้องทำยังไง ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการคั้นน้ำแล้วนะคะ ซึ่งเราจะบอกว่าเวลาที่คั้นนะคะ เพื่อนๆอย่ากดไปจนกระทั่งมันถึงตรงผิวของเปลือกส้ม ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะขมเนาะ ยึดให้แน่นๆนะคะ พอรู้สึกว่ามันใกล้จะถึงเปลือกส้ม ให้หยุดใช้เครื่อง ให้เอามาบีบเอา ให้บีบตามปกติเหมือนเราบีบน้ำธรรมดา ไม่ต้องไปบีบใส่เครื่องมันนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นตัวเครื่องมันจะลึกเข้าไปจนถึงเปลือกนะคะ มันก็จะทำให้น้ำมันของผิวส้มมันหยดลงมา ก็จะทำให้มันขมนะคะ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกอันเนี่ยก็เหมือนกันนะคะ ก็คือว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้เครื่องหรือว่าจะใช้เป็นที่คั้นปกตินะคะ ก็คือต้องระวังนะเนี่ยเห็นไหม เราจะทำแค่นี้นะคะ แล้วก็ที่เหลือก็บีบเอาด้วยมือนะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ นี่นะคะ เราจะทำแค่นิดเดียวนะคะ ไม่ให้มันลึกไปถึงเปลือกนะ แล้วพอที่เหลือก็บีบด้วยมือต่อนะคะ ไม่ใช้เครื่องจนแบบลึกถึงเปลือกมันนั่นเองเนาะ โอเค ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกระทั่งหมดทั้งหมดนะคะ พอคั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำใส่เหยือกไว้อย่างนี้นะ เราก็จะเอามากรองก่อนนะคะ โดยที่จะไปหาเป็นกระชอนตาถี่นะคะ นี่เอามากรองแบบนี้เลย พอกรองเสร็จแล้วเราก็จะพักน้ำส้มเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะมาลองชิมดูค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเปรี้ยวเกินไป เราก็อาจจะต้องใช้เป็นส้มสายน้ำผึ้งนะคะ คั้นแล้วก็เอามาผสมลงไปหรือว่าถ้าเกิดมันหวานเกินไปนะ เคล็ดลับนะคะ ก็คือว่าให้หามะนาวนะคะ มาบีบใส่เพิ่มลงไป หรือไม่ก็ไปหาซื้อส้มสายน้ำผึ้งที่ลูกเขียวๆเปรี้ยวๆนะคะ มาบีบใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำส้มมันหวานเกินไปมันก็จะเลี่ยนๆนะ ก็ต้องมีอมเปรี้ยวอมหวานนิดนึงค่ะช่วงฤดูฝนเนี่ยนะคะ ส้มมันจะเปรี้ยวนะ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นสูตรในช่วงนั้นให้ดูอีกทีนึงนะคะ ซึ่งมันจะต้องแบบอาจจะต้องเติมน้ำเชื่อมนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูว่าถ้าเกิดว่าต้องเติมน้ำเชื่อมเนี่ย ต้องทำยังไงให้แบบไม่โป๊ะนะ ให้คนรับประทานไม่รู้ว่าเราใส่น้ำเชื่อมค่ะ เอาล่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คั้นปุ๊บก็มากรองแล้วก็พักไว้ เดี๋ยวก่อนกรอกขวด มาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ ก็คือว่าตัวส้มเวลาที่เราเอามากรองนะคะ ด้วยความที่มันจะมีเนื้อที่แบบเป็นเล็กๆนะคะ ยังติดอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยนะ เพื่อให้น้ำของเราเข้มข้นนะคะ เราก็จะแบบพยายามมาช้อนเอาตัวที่เป็นเม็ดของมันออกไปนะคะ คือโอเคบางส่วนเนี่ยเราอาจจะแบบกดๆมันลงไปเลยนะ แล้วก็มาเลือกเอาเม็ดส้มออกอีกทีนึงนะคะ แต่ว่าบางส่วนเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นเม็ดใหญ่ๆนะ เราก็มาเลือกออกแบบเนี้ย แล้วก็เอาตัวเนื้อที่เป็นละเอียดแบบนี้แล้ว เราเทใส่ลงไปในน้ำเลยเนาะ เพราะว่ามันจะช่วยให้ตัวน้ำของเรามันเข้มข้นมากขึ้นค่ะ
Okay.
นี่นะ เราก็ใส่ลงมาเลยนะคะ มันก็จะได้น้ำที่เข้มข้นมากสุดๆค่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการปรุงนะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าเพื่อนๆอย่ายึดอัตราส่วนที่เราจะทำให้ดูนี้นะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่ส้มของเพื่อนๆเองด้วยเนาะ แต่ว่าเราทำให้ดูเป็นไอเดียนะคะ ว่าอย่างวันนี้เราได้ส้มมาค่อนข้างจะหวาน แต่ว่าพอทำไปแล้วเรามีการเอาเนื้อส้มออกไปบางส่วนเนาะ มันก็ทำให้แบบความหวานสุดๆตรงนั้นนะมันลดลงนิดนึงนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาปรุงเพิ่มนิดหน่อย ทีนี้บอกก่อนเพื่อป้องกันการดราม่าต่างๆนะคะ ใครที่รักษาสุขภาพให้รับประทานแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้ว แต่สำหรับใครที่จะทำขายเนาะก็ต้องให้รสชาติดีนิดนึง แต่ว่าเราจะปรุงแบบไม่เยอะมากนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโป๊ะนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะใส่เกลือลงไปนิดเดียว จากอันนี้ต่อส้ม 10 กิโลกรัมเลยนะ เราจะใช้แค่
1/4 ช้อนชา
1/4 ช้อนชา ใช้เป็นเกลือสมุทรนะคะ
นี่นะครับ
มันจะช่วยให้น้ำส้มของเราเก็บได้นานมากขึ้น แต่อย่าเผลอใส่เยอะนะ แล้วก็เราจะใส่เป็นน้ำเชื่อมนะคะ ซึ่งน้ำเชื่อมตัวนี้นะคะ เราทำเองเนาะ วิธีการทำทำยังไงคะเชฟ
วิธีการทำนะครับ เตรียมน้ำเปล่า 200 กรัมครับ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว 400 กรัมครับ เสร็จแล้วก็ไปเคี่ยวบนกระทะให้มันออกหนืดๆหน่อย แล้วก็พักไว้ให้เย็น แล้วเราก็จะได้น้ำเชื่อมตัวนี้มาครับ
เราก็จะใส่แค่นี้ก่อนนะคะ ใส่ทีละ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนให้ทั่วแล้วก็ค่อยๆชิมนะคะ อย่าใส่เยอะจนมันแบบโป๊ะ ไม่ต้องหวานเจี๊ยบนะ นี่นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีเนื้อส้มที่แบบเราไม่ได้ทิ้งไปทั้งหมดนะคะ หลังจากกรองเอาเม็ดออกไปแล้ว เราก็จะเทตัวเนื้อกลับลงมาคืนนะคะ เอาช้อนใหม่ทุกครั้งที่จะจ้วงลงไป ต้องเป็นช้อนคันใหม่นะ อย่าเอาอันที่ชิมแล้วนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำส้มมันจะเก็บได้ไม่นานนะ ก็โอเคละ แต่ว่าเรามีอีกหนึ่งเคล็ดลับที่คนขายบอกเรามานะคะ คนขายที่สนิทกันนะ เขาทำร้านน้ำปั่นอยู่ เขาก็บอกว่าเวลาเขาทำน้ำส้มคั้นเนี่ย เขาจะใส่มะนาวเพิ่มลงไปนะคะ ใส่น้อยมากๆเลยนะ เพราะว่าความเปรี้ยวของมะนาวนะคะ มันจะเป็นความเปรี้ยวที่แบบ ฉ่ำปากอ่ะมันไม่เหมือนความเปรี้ยวของส้มอะเขาบอกอย่างนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีความหอมของมะนาวที่พอไปรวมกับส้มแล้วอ่ะมันจะทำให้กลิ่นอ่ะมันหอมกว่าปกตินะคะแต่ว่าตัวมะนาวเนี่ยมันจะทำให้น้ำส้มเนี่ยเก็บได้ไม่นาน <laughs> อันนี้ต้องพูดตรงๆเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะใช้สูตรแบบที่ใส่มะนาวก็จะต้องพยายามทำแบบวันต่อวันนะคะมันก็เก็บได้แบบว่า 3-4 วันอะไรเงี้ยพอได้อยู่นะแต่ว่าก็ต้องแช่เย็นให้ถึงนะคะ
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นวิธีการกรอกใส่ขวดกันนะครับ อันดับแรกครับให้เราตักน้ำส้มออกมาเลยนะครับ ตักใส่เหยือกเนาะ มันจะได้กรอกใส่ขวดง่ายๆครับ วันนี้เราใช้ขวดขนาด 220 ml นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้กรอกเต็ม 220 ml นะ เราจะกรอกแค่ 200 ml ครับ วิธีการก็ใช้ตาชั่งครับ ตั้งเป็นหน่วย ml นะ แล้วก็กรอกลงไปครับ ประมาณนี้นะครับ 200 ml ในเวลากรอกขวดต่อไปนะครับ เราใช้ตัวนี้เป็นหลักได้เลยเนาะ
ก็คือขวดที่กรอกแล้วมาตั้งนะคะแล้วก็เอาขวดต่อไปที่ยังไม่กรอกวางเทียบ
วางเทียบอย่างนี้นะ เสร็จแล้วเราก็กรอกลงไปเลยครับ วิธีนี้ก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ
พอกรอกเสร็จแล้วนะคะก็แนะนำว่าให้เอาใส่ในถังน้ำแข็งเลยเนาะแล้วก็โปะน้ำแข็งไว้ให้ความเย็นมันถึงนะคะมันก็จะทำให้เก็บไว้ได้นานนั่นเองค่ะ
นี่นะครับ ดันลงไปนิดนึงนะ เสร็จแล้วก็บิดครับ บิดให้ดังกรึกเลยนะ เรียบร้อยครับ
เท่านี้นะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำส้มคั้นนะคะเราจะไม่บอกว่าน้ำส้มคั้น 100% แล้วกันเดี๋ยวมีคนดราม่านะแต่ว่าก็แทบจะไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะคะก็แบบเติมน้ำเชื่อมนิดเดียวนะคะแล้วก็มีเกลือนิดนึงเท่านั้นเองบางคนเนี่ยเขาอยากได้ปริมาณเยอะๆเขาก็จะเติมน้ำต้มสุกลงไปด้วยนะคะแต่ว่าเราไม่ได้เติมเพราะว่าเราจะมีปริมาณน้ำที่มันเพิ่มขึ้นมาจากตอนที่เราเอาไปล้างแล้วตอนที่เราผ่าครึ่งแล้วก็ไปล้างเนี่ยมันก็จะมีปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มเข้ามาในเนื้อส้มอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ปริมาณน้ำที่ค่อนข้างจะเยอะขึ้นนิดนึงนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะจนมันเหลวนะคะอ่ะเดี๋ยวมาสรุปกันตอนท้ายว่าสรุปแล้วกรอกได้กี่ขวดนะคะน้ำส้มของเรานะคะน้ำส้มคั้นจะบอกเลยนะว่าตากล้องแอบกินไปแล้ว4ขวด <laughs> อร่อยมากหยุดกินไม่ได้เลยนะคะอันดับแรกนะขอขิงนิดนึงนะคะก็คือให้เพื่อนๆสังเกตดูอันเนี้ยตั้งอยู่ในตู้เย็นมาแล้ว1คืนนะคะเพราะว่าเราทำตั้งแต่ตอนกลางคืนเมื่อวานนี้เนาะนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเย็นของวันต่อมาแล้วนะคะก็เกือบ24ชั่วโมงแล้วนะจะเห็นว่ามันไม่ค่อยจะแยกชั้นนะคะเพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าทำไมน้ำส้มทั่วไปถึงแยกชั้นส่วนใหญ่แล้วที่ขายกันอยู่ในตลาดเอาจริงๆเลยนะห้ามดราม่านะอันนี้เราถามมาจากคนขายจริงๆที่เรารู้จักกันนะคะเขาใส่น้ำเข้าไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าคั้นน้ำส้มเพียวๆเลยอ่ะมันก็จะแบบเหมือนต้นทุนแพงเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้จะเอาไปขายเป็นราคาถูกเราจะขายเป็นแบบพรีเมียมเลยเพราะฉะนั้นเราอ่ะแทบไม่ได้ใส่น้ำเพิ่มเลยนะคะมันจะมีน้ำเพิ่มมานิดเดียวแค่ตอนที่เราล้างส้มนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยจะไม่แยกชั้นนี่อย่างนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้เชฟชิม
<laughs> ใช่
ดมกลิ่นก่อนทำเป็นไวน์เลยนะคะเชฟ
ก็คือแบบกลิ่นส้มอ่ะเต็มๆเลยนะ
<laughs> รอไม่ไหวนะคะตากล้องขอกินด้วย
อือฮึ อื้อฮือ
คือเหมือนกับปอกส้มแล้วก็มากินเลย
ใช่ ใช่ๆ
นะคะ
แล้วรสชาติก็คือจะมีอมเปรี้ยวอมหวานนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าเราได้ส้มมาหน้านี้คือมันจะหวานอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่าเคล็ดลับของเราก็คือเราบีบมะนาวเพิ่มลงไปนะ
ใช่ๆอร่อยเลยอะครับ
ที่สำคัญคือมีความรู้สึกว่ามันหอมกว่าตอนเป็นน้ำส้มเพียวๆอีกนะ
ใช่
คือพอมีแบบบีบมะนาวลงไปหน่อยเหมือนมันไปช่วยดันกลิ่นส้มให้มันเด่นขึ้นมา
อือฮึ ดันกลิ่นส้มขึ้นมาอือฮึ
เนาะ ไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมมี10ขวดก็กินหมด ที่สุด
สดชื่นอะ เช้าๆมาได้อย่างงี้ขวดหนึ่งอะสดชื่น
ใช่บางคนอาจจะตกใจว่าแบบเฮ้ยทำไมถึงเอา
ไปล้างน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่ง
ไปล้างน้ำเปล่าอีกครั้งนึงหลังจากที่ผ่าแล้วนะคะอันนี้คือแบบมันเป็นตัวที่ทำให้ไม่ขมจริงๆเลยเนาะแล้วก็ในน้ำเนี่ยเราจะผสมน้ำเชื่อมลงไปนิดนึงเดี๋ยวเรื่องของต้นทุนนะคะเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ข้างใต้คลิปนะคะแต่ว่าคร่าวๆเนี่ยต้นทุนขวดนึงจะอยู่ที่ประมาณกี่บาทคะ
ต้นทุนขวดหนึ่งนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ10บาท41สตางค์ครับซึ่งราคานี้ไม่ได้รวมพวกเบกกิ้งโซดาน้ำเชื่อมแล้วก็เกลือ
เพราะ คือมันใส่น้อยมากอะน้ำเชื่อมเราใส่แค่2ช้อนโต๊ะอะเนาะ
อะฮะซึ่งน้ำเชื่อมเราก็ทำเองอยู่แล้วด้วย
แล้วก็ เกลือก็ใส่น้อยมากเลย 1-4 ช้อนชาเองเนาะเบกกิ้งโซดาก็แค่2ช้อนโต๊ะแต่ว่ารายละเอียดต้นทุนเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้คลิปนะแต่ที่จะบอกคือเราซื้อส้มมา10โล250บาทนะคะถ้าเพื่อนๆไปซื้อมาได้แพงกว่านี้ก็ต้องไปคิดเป็นราคาของตัวเองนะ
ใช่ ใช่ครับ อือฮึ
แล้วก็เพื่อป้องกันดราม่านะคะจะบอกว่าส้มแต่ละฤดูกาลราคาต่างกันเนาะดังนั้นมันจะทำให้ต้นทุนแต่ละฤดูกาลต่างกันนะคะ
แล้วก็ส้มแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดความหวานความเปรี้ยวไม่เท่ากันนะ
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องชิมไปปรุงไปนะแล้วก็เรื่องต้นทุนก็ต้องคิดใหม่ทุกครั้งที่ไปซื้อส้มมานะคะแถวบ้านเราเนี่ย180 ml เนี่ยเขาขายขวด25บาทนะ
ใช่200 ml เนี่ยครับขาย25บาทแบบเขาก็ได้นะ
ก็หวังว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งไอเดียทำมาหากินที่เอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะก็กว่าจะไปง้องอนขอสูตรมาได้ขอเคล็ดลับแบบละเอียดมาได้เนี่ยโอ้โหใช้เวลานานเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะแล้วถ้าเกิดว่าอยากให้เราไปตามหาสูตรอะไรดีๆเด็ดๆมาฝากอีกก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะตอนนี้นะคะที่เพจของเชฟแว่นนะคะก็มีคอร์สออนไลน์สำหรับสอนทำอาหารให้เพื่อนๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคอร์สหมูสะเต๊ะหมูปิ้งเตาถ่านสลัดไฮโซก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะแล้วก็ที่กำลังจะมีนะคะเร็วๆนี้ก็คือหมูปิ้งชุบน้ำจิ้ม10ชนิดนะคะใครสนใจอยากเรียนนะก็ตามไปได้ที่ Facebook Fanpage ได้เลยค่ะส่วนใครอยากจะรู้ว่าเราใช้เครื่องปรุงยี่ห้ออะไรบ้างให้ตามไปได้ที่กลุ่มของเชฟแว่นนะคะซึ่งในกลุ่มจะมีบอกยี่ห้อเครื่องปรุงเอาไว้แล้วนะใครหาทางไปกลุ่มหรือทางไปแฟนเพจไม่เจอหรือว่าอยากจะรู้อัตราส่วนว่าใส่อะไรเท่าไหร่บ้างรวมถึงรายละเอียดของต้นทุนให้เพื่อนๆคลิกไปข้างใต้คลิปนะดูตามตัวอย่างข้างบนนี้จิ้มไปตามลูกศรนี้นะคะมันก็จะเด้งส่วนผสมแล้วก็ลิงก์ที่พาเพื่อนๆไปที่กลุ่มจิ้มเข้าไปที่กลุ่มแล้วก็ขอเข้าร่วมกลุ่มได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากเอารูปไปไว้โพสต์รับออเดอร์เราอนุญาตเพื่อนๆใช้รูปได้ฟรีนะคะตามไปดาวน์โหลดที่แฟนเพจได้เลยเนาะขออย่างเดียวคอมเมนต์บอกไว้ใต้รูปนิดนึงนะคะว่าขออนุญาตเอารูปไปใช้เท่านี้เราก็ให้ฟรีแล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชมและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ